ส่วนหมู่แม่ยายสอน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนอนกางเต็นท์สันหลังมังกร on ภูทับเบิกแล้วก็ไม่ต้องรอฤกษ์ออกเดินทางเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีตรงที่ลี่ไปที่นาสะอุ้ง
ว่า ที เจอหมอกลอยฟุ้งพุ่งเข้าเต็มหน้า
สมชื่อเขาเอิ้นว่าถนนลอยฟ้าสันหลังมังกร
ค่ะ ฉันละออนซอนความโค้งความชัน
แต่พวกเราก็ไม่หวั่นเพราะฉันนั้นมักม่วนอยู่กับธรรมชาติล้วนๆ
ได้ เจอรถวิ่งสวนก็ตอดเงาให้กัน
ผ่านไปครึ่งวันก็ถึงลานกางเต็นท์
ไร่ผู้ใหญ่มีแห่งนาสะอุ้ง
ที่ไม่ใช่ทุ่งหมาเมิน
กับงบไม่เกินหัวละสองร้อย
ได้พื้นที่ใช้สอยคือกระท่อมน้อยคนละหลัง
กับวิวที่ make sure ว่าไม่มีอะไรมาบดบัง
ได้วิวโคตรปังสุดลูกหูลูกตา
ตกแลงมาบรรยากาศดีดี
เป็นตาชวนเพื่อนมานั่งคำนวณหนี้รถมาเจ็ดปีรีไฟแนนซ์อีกแปดเทือ
ที่ผ่อน ตอบแทนหยาดเหงื่อแรงกายด้วยสหายสุรา
ในโซดามีรีเจนซี่
อีกหนึ่งข้อดีคือที่นี่มีอาหารให้สั่งได้
และไม่เน้นความสะดวกสบาย
อยู่ง่ายๆตามสไตล์ขี้ทุกข์มักม่วน <laughs> สั่นแล้ว
กินเสร็จแล้วล่าแอแล่หาแนวแก้คือการนอน
หัวยังไม่ถึงหมอนเฝ้ามาสะออนกับหมอก
แม้หลอกดาวกับหม่อง
ขาวอ่องต่องนั่งซอมหมอกจะหนากี่โมง
ได้บรรยากาศโล่งๆตีโค้งไปกินกาแฟ
บรรยากาศดีแน่แค่มาม่านตะวัน
ไม่ได้มีแค่นั้นซดกันยันข้าวต้มพูนแล้ว
กินเสร็จแล้วก็ขมิบแอวลงจากเขา
มุ่งหน้ากลับสู่นครสวรรค์บ้านเรา
นี่คือค่าใช้จ่ายคร่าวๆเราไปกินที่ปากซอย
ถึงแม้จะเที่ยวประหยัดแบบงบน้อย
แต่ได้ความสุขเต็มร้อยแบบไม่หัก
ได้มาพักเติมความสงบ
ให้สีศพปะทะลมเบาๆ
ทริปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวมาเล่า ติดตามพวกเราเอาไว้เด้อ
ปาดเป็นตาแสบเนี่ย